นี่คือการดวลที่ทำให้หัวใจเต้นแรง คู่ชิงเดือดระหว่าง หมอนทองวิทยา และอบจังหวัดชัยนาทกำลังกลับมาอีกครั้งในศึกฟุตบอลนักเรียนระดับตำนาน ถ้าคุณเป็นแฟนบอลตัวยงอย่าพลาดนัดนี้เด็ดขาด เพราะมันคือการต่อสู้เพื่อความฝันที่ไม่มีใครยอมใคร และใครจะเป็นคนนำชัยไปครอง ลองนึกภาพดูสิ แมตช์สุดมันของทีมฟุตบอล นักเรียนขาสั้น หรือบอล7คนในรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันกีฬา 7 HD ที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2567 เวลา 16:15 น.ที่สนามศุภชลาศัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่เกมธรรมดา มันคือการปะทะกันระหว่างสองทีมจากเมืองภูธรที่ทั้งคู่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคหนักหน่วงเพื่อมาถึงจุดนี้เพื่อหอบความฝันกลับบ้านไปอย่างภาคภูมิใจ ทีมจากเมืองแปดริ้วอย่าง หมอนทองวิทยา จากจังหวัดฉะเชิงเทราทำได้อย่างน่าทึ่งด้วยการเอาชนะ อัสสัมชัญศรีราชา จากจังหวัดชลบุรีด้วยสกอร์ 6-3 เลยทีเดียวส่วนทีมจากเมืองนก โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทก็ไม่น้อยหน้าเพราะพวกเขาประกาศชัยเหนือ โรงเรียนหัวหินวิทยาคม ด้วยคะแนน 5-3 ทำให้พวกเขาเป็นทีมแรกที่ทะยานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจมากขึ้น เพราะตอนนี้อบจังหวัดชัยนาทจะต้องเผชิญหน้ากับหมอนทองวิทยาที่มีฉายารถสองแถวขนฝัน เลยกลายเป็นคู่ชิงเดือด ในสนามกีฬานักเรียน 7 คนที่สนามศุภชลาศัยทำให้แฟนบอลที่เป็นพี่รักหรือน้องเสียดาย เสียสละเวลาเชียร์อยู่ข้างสนามแทบจะเลือกข้างไม่ได้ เพราะทั้งสองโรงเรียนต่างก็มีดีเด่นในแบบของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งในทีมหรือความผูกพันกับชุมชน นักเตะเยาวชนทั้งสองทีมมาอย่างเต็มเปี่ยมด้วยความฝันที่บรรทุกมาจากบ้านเกิด พวกเขาลงซ้อมอย่างหนักสะสมกำลังกายและทักษะเพื่อก้าวไปสู่จุดหมายที่หวังไว้ หมอนทองวิทยา อยู่ภายใต้การคุมทีมของอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐผู้เป็นทั้งครูและโค้ชที่ทุ่มเทเหมือนกับอุทัยบุญเหมาะโค้ชของอบจังหวัดชัยนาทที่เคยเป็นรองแชมป์ในปี 2566 ไม่น้อยเลยทีเดียวเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจสำหรับมือใหม่ โค้ชเหล่านี้เปรียบเสมือนกัปตันเรือที่นำนักรบเล็กๆไปสู่ชัยชนะ โดยไม่เพียงสอนเทคนิคฟุตบอลแต่ยังสร้างความมั่นใจและความแข็งแกร่งภายในจิตใจด้วย และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้าม การดวลครั้งก่อนของทั้งสองทีมในปี 2566 ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติคลอง 6 ธัญบุรีในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเกมครึ่งละ 25 นาทีได้สิ้นสุดด้วยการต่อเวลาพิเศษและอบจังหวัดชัยนาทเอาชนะไปด้วยสกอร์ 4-3 ทะยานเข้าสู่รอบชิงได้สำเร็จปีนี้ทั้งคู่กลับมาเจอกันอีกครั้งถือเป็นนัดล้างตาที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นมันเหมือนการแก้มือเดิมที่รอคอยมานานเหมือนนักมวยสองคนที่เคยแพ้ชนะกันมาแล้วกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกหน อาจารย์สกลผู้เป็นโค้ชและคนขับรถสองแถวขนฝันของหมอนทองวิทยาให้สัมภาษณ์หลังจากพาทีมเข้าชิงได้ว่ารถคันนี้คือพาหนะแห่งอนาคตของเด็กๆมันขึ้นกับเด็กเองว่าจะเป็นภาระหนักหรือเป็นกระเช้าที่พาไปสู่ความสำเร็จหลังจากผ่านรอบรองชนะเลิศมาได้พวกเขาเดินทางไกลจนไม่อยากมองกลับไปข้างหลังถ้ายังมีใครรออยู่ข้างหลังก็ไม่มีคำว่าถอยหรือล้มเหลวอีกต่อไป โค้ชสารถีผู้นี้ยังบอกด้วยว่าตั้งแต่วัยเด็กที่ทำทีมฟุตบอลมาเกือบ 40 ปีความภูมิใจที่สุดคือช่วงนี้แม้โรงเรียนจะเล็กแต่เป้าหมายสำคัญที่สุดไม่ใช่แชมป์แต่คือความปลอดภัยของเด็กๆเขากลัวอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นเช่นเด็กจะถึงสนามได้ไหมจะพร้อมหรือเปล่ามันเหมือนการเลี้ยงดูลูกชายตัวเล็กๆที่ต้องดูแลให้ปลอดภัยก่อนจะคิดถึงชัยชนะ สำหรับรถสองแถวคันเก่าที่ขนความฝันนี้แม้จะใช้มานาน 40 ปีแล้วอาจารย์สกลก็ยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นและนี่คือจุดที่อาจสร้างความเห็นต่างบางคนอาจมองว่ารถเก่าๆแบบนี้เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาแต่โค้ชกลับเห็นว่าเป็นแรงบันดาลใจที่สอนให้เด็กๆแข็งแกร่งและประหยัดคุณคิดอย่างไร มันเป็นความคิดที่ล้าสมัยหรือเป็นปรัชญาชาญฉลาดในยุคปัจจุบัน ส่วนวิธีการสอนเด็กๆของหมอนทองวิทยาโค้ชสกลเน้นว่าครูต้องเป็นตัวอย่างที่ดีกินเหล้าสูบบุหรี่หรือเปล่าเขาใช้การกระทำแสดงให้เห็นเด็กๆทราบว่าอาจารย์ตรงต่อเวลาถ้ามีใครมาช้า ก็ต้องวิ่งตามเพื่อสร้างวินัยเด็กบางคนมาจากครอบครัวที่ไม่มีพ่อหรือครอบครัวแตกแยกแต่เมื่อมาพบอาจารย์ก็เหมือนได้พ่อคนใหม่ที่มั่นใจว่าจะพาไปสู่เป้าหมาย เราภูมิใจที่ได้รวบรวมแก้วแตกๆให้เป็นเนื้อเดียวกันแม้จะเล็กแต่ลงสนามแล้วไม่มีคำว่าหยุดหรือกลัว มันเหมือนการสร้างทีมจากเศษซากให้กลายเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งยกตัวอย่างเช่นในฟุตบอลระดับโลกก็มีทีมเล็กๆที่พิสูจน์ได้ว่าความสามัคคีสำคัญกว่าอุปกรณ์หรูหรา สำหรับนักบอลขาสั้นของทีมนี้ทุกคนเล่นเข้าขากันได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่มีตัวเด่นที่โดดเด่นคือเต วรากร ช่างเขียนดีหรือวิตินยาชเชิงเซาวัย 16 ปีแนวรุกที่เก่งกาจสวมเสื้อหมายเลข 6 หลังจากแสดงฟอร์มเด่นจนสโมสรการท่าเรือสนใจเซ็นสัญญาเพราะมาดามรออยู่ มันเหมือนการค้นพบเพชรเม็ดงามในสนามเล็กๆที่อาจเปลี่ยนชีวิตเด็กไปตลอดกาล ในทางฝั่งตรงข้ามอบจังหวัดชัยนาทรองแชมป์ปี 2566 ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กันจากข้อมูลของศิษย์เก่าโรงเรียนนี้เดิมทีก็เคยอับจนปิดสนามเหมือนหมอนทองวิทยาเพราะอยู่ท่ามกลางป่าภูทรแต่เมื่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทเข้ามาดูแลพัฒนาและสนับสนุนทุกกิจกรรมทำให้เด็กๆได้โอกาสวันนี้เช่นเดียวกันแต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจเกิดความถกเถียงบางคนบอกว่ารัฐหรือองค์กรปกครองควรสนับสนุนโรงเรียนเล็กๆมากกว่านี้แต่บางคนเห็นว่ามันคือการใช้ทรัพยากรสาธารณะที่อาจไม่ยุติธรรมคุณเห็นด้วยไหม หน้าเพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทยังโพสต์ข้อความสนุกๆว่าหมอนทองเขามีรถขนฝันแต่ชัยนาทฉันมีรถขนแชมป์พร้อมเชิญชวนให้แฟนๆไปให้กำลังใจน้องๆเต็มสนามในวันเสาร์ส่วนหน้าเพจโรงเรียนบอกว่าเราทุกคนต่างมีความฝันแล้วพรุ่งนี้เราจะทำความฝันให้เป็นจริงมันเป็นการสร้างแรงจูงใจที่อบอุ่นและทรงพลัง นักเตะเมืองนกอบจังหวัดชัยนาทเป็นสายแข็งที่ค่ายักย้ายมาได้หลายด่านตั้งแต่เอาชนะโรงเรียนต่างๆเช่นบางปะดินราชานุเคราะห์ 7-1 ดารุณาราชบุรี 2-1 เทศบาลเมืองจันทบุรี 2-1 อัสสัมชัญกรุงเทพ 5-2 และกีฬาเทศบาลนครสวนคอน 4-3 ก่อนจะปิดท้ายด้วยชัยเหนือหัวหินวิทยาคม 5-3 ในนัดล่าสุด ทีมนี้อยู่ภายใต้การฝึกสอนของโค้ชอุทัยและมี พะยัก สีพะนม เป็นกัปตันทีมพยัคฆ์กล่าวว่านักเตะทุกคนพร้อมเต็มที่ไม่สนใจดราม่าบนโลกโซเชียลแต่โฟกัสที่หน้าที่เพื่อไปถึงฝั่งฝันสิ่งที่กังวลคือฝนตกเพราะในนัดชิงเมื่อ2 ปีก่อนฝนทำให้เล่นไม่เต็มที่อยากให้ปีนี้แห้งเพื่อแสดงทักษะแบบเต็มสูบยกตัวอย่างเช่นในฟุตบอลอาชีพฝนมักเป็นอุปสรรคที่ทำให้การเล่นยากขึ้นเพราะบอลลื่นและพื้นลื่น พยัคฆ์เด็กหนุ่มจากแขวงคำม่วงสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวปัจจุบันเรียนที่อบจังหวัดชัยนาทติดทีมชาติลาวอายุ 16 และ 17 ปีและเป็นความหวังทีมชาติใหญ่ในอนาคตพ่อแม่ขายก๋วยเตี๋ยวที่จันทบุรีในฐานะกัปตันเขามีความฝันอยากได้สัญชาติไทยและติดทีมชาติไทยและนี่คือส่วนที่อาจจุดประกายความเห็นต่างในยุคโลกาภิวัตน์การมีนักเตะต่างชาติในทีมไทยเป็นเรื่องปกติแต่บางคนอาจเห็นว่ามันเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมที่ดีในขณะที่บางคนกังวลเรื่องความเป็นชาติคุณคิดว่ามันเป็นโอกาสหรือภัยคุกคาม ทั้งหมดนี้คือความฝันของทีมบอลขาสั้นทั้งสองโรงเรียนว่าจะสามารถเดินทางไกลล่าฝันถึงปลายฟ้าได้หรือไม่นับถอยหลังอีกไม่กี่ชั่วโมงคงได้รู้กันในสนามถ้าคุณเป็นแฟนบอลหรือผู้ปกครองคุณคิดว่าทีมไหนน่าจะชนะหรือว่าความสำเร็จของโรงเรียนเล็กๆแบบนี้ควรได้รับการสนับสนุนมากขึ้นในสังคมไทยแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะอาจทำให้เราเห็นมุมมองใหม่ๆกันเลย อ่านข่าวเพิ่มเติม2แถวขนฝันพาทีมบอลภูธรหมอนทองวิทยาสู้ศึกอัสสัมชัญ https://www.tape.or.th/news/content/358283